เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifter เซิร์ฟนอกนะครับ ว้าว ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูสัตว์เลี้ยงในเกม Speed Drifter กันนะครับทุกคนจะได้แบบเออเตรียมเก็บเงินเก็บทองเก็บคูปองไว้ซื้อสัตว์เลี้ยงในอนาคตกันได้ทันนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ตัวแรกครับผมตัวนี้จะเป็นน้องกวินของเรานะครับตัวนี้มันมีอยู่ในเซิร์ฟไทยอยู่แล้วนะครับส่วนร่าง Evo นี่ Evo ก็จะเป็นอย่างนี้นะคล้ายๆกับร่างเดิมนั่นแหละแต่ว่าจะใส่หมวกแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะสามารถกุ๊กกิ๊กกับเพนกวินสีชมพูได้ด้วยซึ่งเพนกวินสีชมพูก็มีในเซิร์ฟไทยแล้วนะครับรูปร่างหน้าตานี่ก็คือเพนกวินนะส่วนร่าง Evo นี่ร่าง Evo จะมีแบบผ้าพันคอสีเหลืองนะเนี่ยเป็นลายตารางแบบอ่านักแข่งอะไรประมาณนี้เนาะส่วนค่ากุ๊กกิ๊กก็คือกุ๊กกิ๊กกับเพนกวินสีน้ำเงินนะตัวต่อมาครับผมตัวเนี้ยผมมองว่ามันเหมือนตือป้วยไก่มากเลยนะในแบบเออเรื่องไซอิ๋วอ่ะสังเกตดีๆดิหน้ากากจะเป็นหน้าหมูนะแล้วอาวุธของเขาก็จะเป็นแบบง้าวใช่ไหมนี่อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับซึ่งบอกไว้เลยว่าตัวนี้ อีโวได้สามแบบอันนี้แบบที่สองนะจะเห็นว่าแบบมันตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็เหมือนผ้าคลุมมันจะดูแบบดูแตกต่างอ่ะอ่าใช่อันนี้ร่างแรกเห็นไหมผ้าคลุมจะเล็กๆร่างสองผ้าคลุมนี่จะใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่อ่าประมาณนี้ส่วนร่างสามโอ้โหแม่งเอ้ยตัวใหญ่เวอร์นะทุกคนตัวนี้นี่ผ้าคลุมเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วด้วยนะเป็นขุนพลเทียนเผินอะไรอย่างนี้ส่วนค่ากุ๊กกิ๊กอ่าตัวนี้จะสามารถกุ๊กกิ๊กกับเอ่อเสือดำเสือดำป่าวะหรือแมวดำอะไรประมาณนี้ได้นะครับผมดูดิปึ๊บอ่ะตัวต่อมาเป็นเสือดำนั่นแหละหน้าตาก็ประมาณนี้นะตัวนี้พอ อีโวแล้วแบบตัวใหญ่เวอร์ทุกคนดูดิคือตอนเป็นเด็กยังน่ารักอยู่เลยพอ อีโวปุ๊บแม่งนึกว่าจะโดนขย้ำโอ้โหอันนี้ อีโวร่างสุดยอดนะครับอ้าวตัวนี้สามารถกุ๊กกิ๊กเพิ่มกับตัวอ่ากระทิงตัวนี้เป็นกระทิงนะทุกคนโอเคกระทิงเป็นตัวถัดไปพอดีนะมันดูเถื่อนๆเนาะตัวนี้ดูร่าง อีโวหน่อยซิกระทิงกระทิงตำรวจหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นแบบกระทิงร่าง อีโวนะทุกคน อีโวสุดยอด โอ้โหฟังเสียงยิงปืนสุดยอดเลยอ่าสามารถกุ๊กกิ๊กกับน้องเสือดำเราได้นะตัวเมื่อกี้ตัวต่อมาครับผมตัวนี้จะเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะเออเดี๋ยวให้นับหางปึ๊บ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 เก้าโอเคจบ <laughs> ตัวนี้สำหรับผมมองว่าน่ารักนะผมชอบมากเลยอันนี้เป็นร่าง อีโวนะทุกคนนี่อันนี้เป็นหนึ่งหางก่อนนี่เราแยกหางออกมาอย่างงงๆเป็นเก้าหางอันนี้ อีโวขั้นสอง อันนี้ขั้นสามบอกเลยโคตรเด็ดนี่ดูไฟดูไฟเอฟเฟกต์ไฟโคตรเนียนนะทุกคนโอ้โหแล้วสังเกตที่หางเห็นว่านับตัวเลขให้ด้วยนะหนึ่งถึงเก้าโอ้ยอ้าวตัวนี้ยังไม่มีค่ากุ๊กกิ๊กนะตัวถัดมาครับผมตัวนี้ผมมองว่ามันคล้ายแบบอ่ากวางไม่กวางก็กระจงมากเลยนะตัวนี้เห็นไหมนี่แล้วก็มีอาภรณ์ให้ใส่ด้วยนะเนี่ยร่าง อีโวเป็นไงเฮ้ยอันนี้ อีโวขั้นสอง นี่เป็นไงมีพลังในการชุบชีวิตสัตว์นะเว้ยตัวนี้ทำให้นกที่ตายแล้วฟื้นได้นะเนี่ยขั้นสุดยอดโอ้โหเป็นกวางเทพนั่นเองนะนี่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ตัวนี้สามารถเอ่อ featuring กับม้าได้นะทุกคนเค featuring กับตัวนี้ได้แต่ว่าเราขอย้อนกลับไปก่อนอ่าไล่ๆดูไปทีละตัวตัวถัดมาก็จะเป็นเต่านะครับผมนี่ด้านหลังก็ประมาณนี้นะเหมือนว่าจะมีผลึกน่าจะเป็นผลึกคริสตัลนะครับร่างสอง โอ้โห เฮ้ยผมว่าไม่ใช่คริสตัลว่ะทุกคนน่าจะเป็นอ่าผลึกน้ำแข็งเพราะว่าเมื่อกี้มันมีไอเย็นนะขั้นสาม โอ้โหเหมือนตัวอะไรอุ้ยอุ้ยใช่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 อันนี้ปล่อยน้ำแข็งนะทุกคนนี่เป็นเต่าน้ำแข็งสามารถกุ๊กกิ๊กกับม้าได้เช่นกันนะตัวต่อมาก็จะเป็น หมาป่าตัวนี้น่าจะเป็นหมาป่านะทุกคนเฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะเนี่ยขั้นสองอุ้ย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 โอ้โหขั้นสองมีการแบบไล่กินหางตัวเองกัดหางตัวเองขั้นสาม โอ้ หอนแข่งกับมันทำไมเนี่ย อันนี้ขั้นสามนะทุกคนนี่เท่ใช้ได้เลยโอ้ตัวนี้สามารถกุ๊กกิ๊กกับม้าแล้วก็หมูได้ตัวต่อมาครับผมตัวนี้ก็จะเป็นม้านะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นม้ายูนิคอร์นหรือเปล่านะครับอันนี้อีโวร่างสองอ่าจะคล้ายๆกับร่างหนึ่งนะแต่ว่าตัวโตขึ้นแล้วร่างสามโอ้โหบินมาจากสวรรค์นะไม่น่าจะใช่ยูนิคอร์นแล้วนะน่าจะเป็นแบบเออม้าเทพนะผมว่าสัตว์เลี้ยงในนี้มันจะออกแนวแบบอิงแบบนิยายจีนอะไรประมาณเนี้ยเออกุ๊กกิ๊กได้กับหมาป่าแล้วก็เสือดำนะต่อมาก็จะเป็นหมูตัวเนี้ยที่เซิร์ฟจีนแจกฟรีนะเว้ยซึ่งผมกำลังเก็บอยู่อันนี้อีโวร่างสองมา น่ารักเชียร์ร่างสามไอ้ยะหมูเชิดสิงโตตัวนี้สามารถโอ้ยกุ๊กกิ๊กกับอะไรเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นกวางไม่ก็กระจงตัวต่อมาเราย้อนกลับมาที่ snowman กันก่อนดูอีโวร่างสองอุ้ยตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็มีแบบผ้าคลุมสีแดงนี่เรียกดาวได้ด้วยตัวนี้อีโวร่างสาม ไอ้ย่าตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ยแขนยาวขึ้นตัวนี้สามารถกุ๊กกิ๊กได้กับหมีขาว หมีขาวน่ารักว่ะเอาตัวถัดไปพอดีเลยหมีขาวตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นร่างหนึ่งเป็นหมีขายไอศครีมอีโวร่างสองตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ยนี่ประมาณนี้ครับผมอีโวร่างสาม อีมีผ้าพันคอโอ้ย รถไอติมคว่ำเลยเหรอเนี่ยกุ๊กกิ๊กได้กับตุ๊กตาหิมะตัวเมื่อกี้นั่นเองอ๋อ <laughs> ตัวนี้แม่งเฉื่อยช้ามากเลยทุกคนตัวนี้เหมือนกับสล็อตอ่ะเอ่อไอตัวสล็อตที่มันขี้เกียจขี้เกียจหน่อยปะแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์อะไรนะผมไม่รู้จริงๆต่อมาอีโวร่างสองเฮ้ยนี่มันกินเอานึกว่าจะกินต้นไผ่ไม่ใช่นะมานอนเฉยๆแน่น่ารักใช้ได้ ไอ้ตัวถัดมาเว้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้แบบขยันขึ้นแล้วนะแล้วก็สีเปลี่ยนไปเป็นสีขาวด้วยนี่ <laughs> เฮ้ยมันกินด้วยจริงๆว่ะความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกับแมวกับหมาองคลักษ์นะถัดมาเป็นน้องหมาน้องตูบองคลักษ์พอดีเลยนะนี่ใช่เลยแหละนี่อันนี้โตขึ้นเริ่มมีพุง เห็นว่าพุงเริ่มอ้วนแล้วนะตัวนี้ร่างสุดท้ายเป็นไงโอ้โหเนี่ยครับผมมันก็คือความเป็นจริงของมนุษย์ไงยิ่งทำงานนานๆเข้าพุงยิ่งออก <laughs> ยิ่งขี้เกียจกุ๊กกิ๊กกับแมวได้แล้วก็กุ๊กกิ๊กกับไอตัวเมื่อกี้ครับไอตัวสล็อตมั้งตัวถัดมาตัวนี้ก็น่าจะเป็นกวางร่างสอง อ่าเป็นกวางจริงๆด้วยครับผม <laughs> ตามันแม่งทะเลนว่ะมีการเดิน moonwalk ด้วยนะนี่ ร่างสามขี่สเก็ตนะทุกคนนี่ประมาณนี้ครับผมกุ๊กกิ๊กกับใครเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นเสือมั้งโอเคตัวนี้ก็จะเป็นแมวนะแมวใส่ชุดเสือนี่น่ารักใช้ได้เลยนะตัวนี้โอ้โหอีโวแล้วแบบใส่ชุดเสือชัดเจนนะอันนี้แมวฝันอยากเป็นเสือเฮ้ยร่างสุดท้ายสังเกตดีๆทุกคนสังเกตตรงสัญลักษณ์เห็นปะลูกศรชี้ลงนี้มันเหมือนกับเอ่อตัวละครตัวหนึ่งอะผมจำชื่อไม่ได้แล้วผ่านไปแล้วกันสามารถกุ๊กกิ๊กได้กับหมาองครักษ์แล้วก็ตัวสล็อตนะตัวถัดมานี่ทำไมมันยิ่งแบ๊วจังวะตัวนี้เป็นน้องกระต่ายนะครับผมกำลังกินบิสกิตอยู่นะโอ้โห ร่างสองตัวใหญ่ขึ้นนะแล้วก็โบสีฟ้าร่างสาม นี่กระต่ายหมายจันทร์กระต่ายนอนเล่นบนดวงจันทร์นะหางนี่เป็นรูปหัวใจแล้วนะตัวนี้น่ารักนะเนี่ยกุ๊กกิ๊กกับตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นพูดมั้งตัวต่อมาก็จะเป็นผีกองกอยนะตัวนี้นี่อีโวแล้วเป็นไงเนี่ยไอ้ยาอีโวแล้วก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะทุกคนเอออันนี้อีโวร่างสุดยอดนอนอยู่ในกล่อง <laughs> จริงๆมันต้องนอนอยู่ในโรงไม่ใช่เหรอพี่กุ๊กกิ๊กได้กับนางฟ้านะตัวนี้ตัวต่อมาครับผมก็จะเป็นเสือขาวนะอันนี้ร่างสองนี่ร่างสองมีอะไรพันอยู่ที่หัวด้วยนะจับขึ้นนะร่างสาม โอ้โหอย่างดุดันนะตัวนี้อ่าประมาณนี้ครับผมตัวนี้กุ๊กกิ๊กได้กับเหยี่ยวแล้วก็เรนเดียร์นะตัวถัดมาตัวนี้น่าจะเป็นปลานะทุกคนนี่น่ารักใช้ได้เลยมีเข่าด้วยนะเนี่ยปลาวาฬมีเข่าร่างสองตาจะดูแบบอ่าเหมือนตาตายๆหน่อยนะตัวนี้นี่ประมาณนี้เอ้าตาไม่ตายละตาเบิ่งซะเต็มที่เลยที่หางก็จะมีห่วงคล้องด้วยอันนี้ร่างสุดยอดนะครับผมโอ้โห นี่มันโปเกมอนนี่วะ <laughs> โอ้โหตัวใหญ่ขึ้นน่ารักใช้ได้นะเนี่ยค่าความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กได้กับพูดนะตัวนี้ตัวต่อมาก็จะเป็นเหยี่ยวอันนี้เหยี่ยวร่างหนึ่งนะครับนี่บินประมาณนี้เลยอันนี้จะเป็นเหยี่ยวร่างสองนะครับผมโอ้โห อันนี้เป็นพญาเหยี่ยวบินไปไหนแล้วอันนี้เป็นพญาเหยี่ยวร่างสามนะทุกคนโคตรเท่เลยกุ๊กกิ๊กได้กับเสือขาวนะตัวนี้ตัวต่อมาก็จะเป็นพูดนะทุกคนนี่อันนี้ร่างหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เลยอันนี้จะเป็นร่างสองนะฮะ อ่าตัวใหญ่ขึ้นเนาะเอ๊ะทำไมร่างสามมันตัวเล็กลงวะหรือผมคิดไปเองวะเนี่ยไม่แน่ใจนะแต่ดูชุดมันแบบฟูฟ่องมากขึ้นนะ กุ๊กกิ๊กได้กับพูดแล้วก็ปาวานตัวต่อมาครับผมวัวเหรอน่าจะเป็นวัวมั้งนี่อันนี้จะเป็นอีโวร่างสองนะครับผม หน้าตาประมาณนี้อันนี้ร่างสามนะครับทุกคน เออผมว่าน่าจะเป็นวัวไม่ก็กระทิงอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่ามีเขาด้วยอ่ะกุ๊กกิ๊กได้กับตัวอะไรเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ก็ดูไม่ออกว่ะตัวนี้คือตัวอะไรไม่รู้ครับข้าม ร่างสองร่างสองก็นี่หน้าตาประมาณนี้นะอ่ามันดูสงบนิ่งมากขึ้นนะร่างสามค่าความกุ๊กกิ๊กอ่ะกุ๊กกิ๊กได้กับปาวาแล้วก็วัวคือตัวเนี้ยเหมือนตัวละครในเกมอ่า แอล โอ เค เลยอ่ะตัวเนี้ย <laughs> คือบริษัทเดียวกันนี่คือไม่คิดจะสร้างโมเดลใหม่เลยใช่ไหมอันนี้ร่างสองนี่ไอ้ย่าเล่นบอลเว้ยอ้า อันนี้เป็นร่างสามนะทุกคนกุ๊กกิ๊กได้กับวัวน่าจะเป็นวัวนะครับไอตัวเหลืองๆผมไม่แน่ใจนะตัวนี้ก็จะเป็นกรรมเทพเนาะเป็นคิวปิกส่วนอันนี้จะเป็นร่างสองนี่อันนี้ร่างสามร่างอีโวนแน่นอนครับกรรมเทพแน่นอนชัดเจนกุ๊กกิ๊กได้กับตัวผู้แล้วก็ผีกองกอยตัวถัดมาตัวนี้แจกฟรีในเซิร์ฟไทยซึ่งกูทำไม่ทันอันนี้เป็นร่างสองนะครับผมอันนี้ร่างสามอ่าประมาณนี้กุ๊กกิ๊กได้กับอะไรเนี่ยเพนกวินชมพูนะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมตัวนี้อ่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรอีโวร่างสองแล้วนี่เฮ้ยคล้ายเพนกวินอยู่นะอันนี้ร่างสามโอ้โห นี่ครับผมดูปีกเท่ใช้ได้กุ๊กกิ๊กได้กับเพนกวินทั้งสองตัวเลยอ่ะโอเคครับผมก็การพามาดูสัตว์เลี้ยงที่เซิร์ฟนอกก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมไม่มีตังค์ซื้อให้แน่นอน <laughs> แค่อยากให้คอมเมนต์ไว้เฉยๆโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ